สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์อิโมจินะครับ ที่มีอิโมจิให้เราเลือกมากมายนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ -th นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ KMM นะครับ หากใครนะครับที่ไม่ต้องการ search หานะครับ สามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆมากดสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ หากใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อมีการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นนะครับ หากใครนะครับที่ต้องการไม่ต้องการกรอกข้อมูลพวกนี้นะครับ สามารถลงชื่อเข้าใช้ผ่านทาง Gmail ได้โดยตรงเลยนะครับ เพื่อเพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการกรอกชื่อผู้ใช้งานแล้วก็ password เพื่อลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ เมื่อลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการทางซ้ายนะครับ ของทางเว็บไซต์นะครับที่ผมจะมาอธิบายฟังแต่ละรายการเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่ยังคงเหลือนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งมีทางเว็บไซต์ก็มีทางเลือกให้เราเลือกการเติมเงินถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ส่วนด้านบนนี้จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะครับ ที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการปั้มไลค์อิโมจิกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับจากนั้นนะครับ ในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็น เลือกที่ถูกใจรูปโพสต์วิดีโอคนไทยแท้มีตัวตนนะครับ จากนั้นในส่วนบริการนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกอิโมจิที่ต้องการได้เลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นรูปหน้ายิ้มแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ Facebook นะครับทำการเลือกโพสต์ที่ต้องการได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอก็ได้เช่นกันนะครับ ให้ทำการคลิกตรงวันหรือเวลานะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเปิดโพสต์เป็นสาธารณะด้วยนะครับ หากไม่เปิดจะไม่สามารถเพิ่มไลค์ได้นะครับ เพิ่มอีโมจิได้นะครับ เมื่อทำการคัดลอกลิงก์แล้วนะครับ ก็มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ หากทำการปั๊มเสร็จแล้วก็สามารถปิดโพสต์เป็นส่วนตัวได้ตามปกตินะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ 50 นะครับ จากนั้นกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันนะครับ ว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆรอสักครู่นะครับ และทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆนะครับได้ทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ ที่เราก็ต้องการจะดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถล็อกอินเข้ามาแล้วก็มาดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน QR code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อังเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง 4 สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น BTC ETH BCH แล้วก็ USDT นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชัน ทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะ ปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มี คำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็สามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถ กดส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อสามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ ติดต่อแอดมิน 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ Line ID นะครับ สามารถแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตัวนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดอีโมจิของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปไม่ถึง 3 นาทีนะครับ ก็ไวมากๆนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ ก็คุ้มกันเลยทีเดียวนะครับ ได้ทั้งอีโมจิที่เป็นคนไทยด้วยนะครับ หากใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ